อัปเดตข่าวสารของสาวๆ Blackpink ค่ะ ประจำวันที่ สิบสอง เมษายนกันนะคะ งาน comeback วงค่ะยังไม่มาค่ะ แต่ก็มีเรื่องนะคะมาให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่มีข่าวแว่วๆนะคะ ว่าปีนี้ค่ะ Blackpink ค่ะจะไปร่วมงาน Met Gala นะคะ กันแบบเกือบยกแผงค่ะ คือเขาลือกันว่านะคะมีรายชื่อผู้เข้าร่วมงานปีนี้นะคะ ก็มีลิซ่า มีพี่จีซูนะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ ซึ่งงาน Met Gala ค่ะ ถือว่าเป็นงานใหญ่นะ เป็นงานแฟชั่นเนาะที่ปีก่อนเนี่ยโรเซ่ไปร่วมงานนะคะ คือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะว่า Met Ball นะคะ เป็นงานเลี้ยงประจำปีค่ะ เพื่อหารายได้เข้าสถาบันเครื่องแต่งกายแห่งพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนนะคะ ที่อยู่ในนิวยอร์กค่ะ ปีก่อนนั้นโรเซ่ไปงานนี้มานะคะ และก็ปีนี้ค่ะ เห็นว่านะจะมีลิซ่ากับพี่จีซูไปด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ตื่นเต้นเนาะ เห็นเขาลือๆกันแบบนี้ใน Twitter นะคะ แต่ก็ยังไม่มีใครค่ะฟันธงออกมานะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ค่ะมีเรื่องให้ตื่นเต้นขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่พักค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆสถานที่จัดงานแห่งนี้นะคะ มีการมากดติดตาม ไอ จี follow ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีช่างภาพสายแฟชั่นนะคะ ที่ประจำในงานนี้เนี่ย ก็เข้ามากดติดตาม ไอ จี ของน้องลิซ่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอ๊ะ หรือว่าลิซ่าเนี่ยจะได้บินไปแน่ๆนะคะ กับคราวนี้นะ กับงาน Met Gala กับเขาอะนะคะ ก็เห็นว่าจะจัดขึ้นในวันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ซึ่งงานในปีนี้ค่ะ อยู่ในธีมกวีนิพนธ์แห่งแฟชั่นนะคะ โอ้ น่าสนใจมากๆค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะ คราวนี้เนาะจะได้ไปร่วมงานด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะ เมื่อวานเนี่ยเธอมีบินไปที่ แอล เอ นะคะ โอ้ย อันนี้ต้องบอกว่าตอนมาเนี่ยอย่าง fierce เลยเนาะ ผมสีส้มนะคะ แล้วก็พอเช็คอินเข้าไปค่ะ ก็มีการแปลงร่างนะคะ แปลงกายค่ะ เป็นสาวปุ๊กปิ๊กนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ เรียกว่าพร้อมนอนเลยเนาะ เพราะว่าต้องบินยาวค่ะ จากเกาหลีนะคะ ไปที่อเมริกาค่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าไปเรื่องงานนะ หรือว่าไปเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่ที่รู้ๆก็คือเธอมีซื้อบ้านเอาไว้ที่ แอล เอ เอาไว้อยู่หลังหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็อาจจะเห็นเธอนะบินไปบินมาบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นเนาะมาให้ลุ้นกันนะคะ สอง พฤษภาคมนี้ค่ะ จดๆ bookmark เอาไว้นะคะ ว่าไม่แน่ค่ะ เราอาจจะได้เห็นสาวๆแบล็คพิงค์เนาะไปอยู่ที่นั่นนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า